สื่อกัมพูชาได้โพสต์ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งกัมพูชาของนางงามจักรวาลประจำปี 2023 ที่สวมเครื่องแต่งกายของกัมพูชา ซึ่งเป็นชุดเขมรดั้งเดิม ด้วยความรัก ความเคารพ และมีคุณธรรม เราได้เตรียมพร้อมด้วยรัก จากห้องชุดเสื้อผ้าเขมรชื่อดัง ซึ่งเจ้าของร้านที่อยู่ในจังหวัดกันดารได้ถอดชุดกระโปรง2ชิ้น พร้อมผ้าคลุมและพู่ เป็นวัฒนธรรมเขมรดั้งเดิม ที่เป็นร้านจำหน่ายเครื่องสำอาง และเครื่องแต่งงานที่มีเครื่องประดับ ที่มีชายผ้าเป็นพู่ห้อยสวยงาม และทางด้านสื่อดังกัมพูชา ได้มีรายงานว่าเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ Miss Universe ได้มาเยือนกัมพูชา และสวมชุดอัปสราแสนสวย เชนิส ปาลาซิออส ผู้ชนะการประกวด Miss Universe และจอห์นโซติมา Miss Universe กัมพูชา ได้สร้างความประทับใจ หลังจากที่ผู้เข้าประกวดทั้งสองคน ได้โชว์ชุดอัปสราของพวกเขา ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กัมพูชา สำหรับการมาเยือนของ Miss Universe โดยเซนิส ปาลาซิออส ผู้ชนะการประกวดนางงามจักรวาลคนที่ 72 ได้เดินทางมาเยือนจังหวัดเสียมราฐ ราชอาณาจักรกัมพูชา หลังจากที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้เยี่ยมชมศิลปะของกัมพูชาในช่วงเย็นของวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา โดยการมาเยือนของ Miss Universe ทำให้แฟนๆชาวกัมพูชา รวมถึงคนรัก Miss Universe อยากจะเห็นมานานแล้ว เพราะว่าผู้ชนะ Miss Universe ไม่เคยมาเยือนประเทศกัมพูชาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่กัมพูชาได้ต้อนรับ Miss Universe เชนนิส ปาลาซิออส ซึ่งมีพื้นเพมาจากนิคารากัว โดยในวันที่ 9 เมษายน แฟนๆ ตื่นเต้นอย่างมากที่ได้เห็น Miss Universe และโสติมา Miss Universe กัมพูชาปี 2023 สวมชุดอัปสรา และถ่ายรูปร่วมกันที่นครวัด ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกับรูปนี้มาก ซึ่งได้มีส่วนร่วมอย่างมากในการส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชา ภายใต้แบรนด์ Miss Universe อันโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งมีการสนับสนุนอย่างมากมาย โดยซีนิส ปาลิซิออส และโสติมาในชุดเขมรอัปสรา สวยงาม ดูอ่อนช้อยและมีเสน่ห์ แม้ว่าอากาศจะร้อนมาก แต่ทั้งคู่ก็มีความสุขที่ได้สวมชุดเขมรดั้งเดิม อวดความสวยงาม และบรรยากาศของอังกอร์วัด อีกเจดีย์ที่ไม่มีประเทศไหนเปรียบเทียบได้ โดยหลังจากรูปภาพนี้เผยแพร่ไปนะคะ ก็ได้มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าทำไมดูอีกชุดหนึ่งเหมือนกับชุดไทยเลย ไม่ใส่ชุดไทยไม่ได้เลยใช่ไหม จะต้องพยายามโปรโมทชุดไทยตลอดเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแปลกจริงๆ กัมพูชาก็มีเครื่องแต่งกาย และวัฒนธรรมที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ชาวกัมพูชาส่วนมากกลับเพิกเฉย แล้วก็พยายามจะใช้ชุดไทยไปโปรโมทประเทศตัวเอง พยายามจะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวประเทศตัวเอง เพื่อจะได้เข้าใจผิดๆว่ามีการแต่งกายเหมือนกับประเทศไทย บางคอมเมนต์เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเท่าที่ฉันทราบกัมพูชาไม่มีหมู่บ้านที่ทอผ้าไทย ทั้งหมดนั้นน่าจะซื้อมาจากเมืองไทย ซึ่งปัจจุบันนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดว่าน่าจะดูสวยไปอีกแบบนะ แต่ว่าที่อังกอร์วัดเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้อนุญาตให้สวมชุดแบบที่มีสบายไม่ใช่หรอ หน้าด้านขนาดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าเปลี่ยนเถอะ ให้คนทั้งประเทศบอกไปเลยว่าชุดอัปสราไม่ใช่ชุดประจำชาติของกัมพูชาแล้ว พยายามจะทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนประเทศไทย แล้วก็มีคนกัมพูชามาคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณคงจะไม่เคยรู้จักกัมพูชามาก่อน ตอนนี้ได้มีรูปภาพและคลิปวิดีโอมากมายที่ได้เปิดเผยถึงวัฒนธรรมและประเพณีอันแท้จริงของกัมพูชา ให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่าประเพณีของกัมพูชานั้นสวยงามและมีเอกลักษณ์ขนาดไหน แม้แต่นางงามจักรวาลยังมาเยือนกัมพูชาและใส่ชุดประจำชาติที่เป็นชุดเขมรดั้งเดิมบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเท่าที่ฉันรู้ล่าสุดตอนนี้เหมือนกับว่าชุดไทยได้ยื่นทะเบียนกับยูเนสโกแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมกัมพูชาถึงได้นำเสื้อผ้าที่เหมือนกับชุดของประเทศไทยไปสวมใส่ ครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะเท่าที่ฉันอ่านประวัติศาสตร์ดู การแต่งกายของกัมพูชาในประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ บอกว่าเสื้อผ้าแบบนี้ที่คนกัมพูชาสวมใส่เป็นชุดที่มีสบายผลิตโดยคนไทยทั้งนั้น กัมพูชาไม่สามารถทอผ้าแบบนี้ได้หรอก บางคอมเมนต์บอกว่าหากใครไปเที่ยวกัมพูชาสักครั้ง จะรู้ความเป็นจริงเลยว่าในกัมพูชานั้น วัฒนธรรมการแต่งกายนั้นเป็นยังไง และในอังกอร์วัดมีนักท่องเที่ยวไปเยือนมากน้อยแค่ไหน หากเปรียบเทียบกับนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยบางคอมเมนต์บอกว่าพูดตามตรง กัมพูชานั้นอ้างทุกอย่างจากประเทศไทย เหมือนกับว่าวัฒนธรรมของพวกเขาได้ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นยังไม่รู้ ซึ่งอย่างไรก็ตาม เรื่องแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากบางคนที่เป็นชาวกัมพูชา แต่พยายามจะทำทุกอย่างเลียนแบบประเทศไทยบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าฉันคิดว่ากัมพูชาพยายามจะลอกเลียนแบบชุดไทยอยู่นะ เท่าที่เห็นรูปภาพต่างๆ ที่ใส่ชุดเหมือนกับชุดประเทศไทย แล้วก็มีธงของกัมพูชาอยู่ ฉันเชื่อเลยว่าพวกนั้นเป็นรูปของผู้หญิงที่สวมใส่ชุดไทยคลาสสิก และกัมพูชาก็นำมาอ้างว่าเป็นชุดของตัวเอง บางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วชุดวัฒนธรรมนั้นไม่เหมือนกัน แต่ว่าภาพในปัจจุบันอาจจะดูใกล้เคียงกันมากๆ เพราะว่าชุดไทยนั้นมีขายในออนไลน์เยอะ แล้วก็ชาวต่างชาติสามารถสั่งซื้อชุดแบบนี้จากเมืองไทยไปใส่ได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้กัมพูชาพยายามจะทำทุกอย่างและอธิบายให้คนรุ่นใหม่เข้าใจว่าประวัติศาสตร์อันแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร พยายามจะนำวัฒนธรรมและเครื่องแต่งกายรวมถึงประเพณีต่างๆของไทยเอาไปไว้ในนครวัด แต่ว่าไม่สามารถทำได้ พยายามจะเลียนแบบทุกอย่างที่เป็นไทย แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นของกัมพูชา เพราะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ ถึงจะไปอ่านหนังสือมามากขนาดไหน แต่ความเป็นจริงก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะว่าไม่มีรากวัฒนธรรมของไทย ชาวต่างชาติบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ ว่าทำไมดูการแต่งกายของคนไทยและคนกัมพูชาที่ใส่ชุดวัฒนธรรม มีสิ่งที่คล้ายกันมากๆเลย ฉันแทบจะแยกไม่ออก แต่พวกเขาก็พยายามจะคัดลอกและระบุข้อมูลตัวตนของตัวเองว่านำมาจากไหน ต่างคนต่างอ้างว่าเป็นของตัวเอง แต่ว่าน่าเสียดาย หากไปค้นในประวัติศาสตร์ ก็จะมีข้อมูลที่ระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็นของประเทศไหนฉันคิดว่าถ้าลองสืบค้นข้อมูลดูน่าจะเป็นของประเทศไทยมากกว่า แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกัมพูชาถึงพยายามจะลอกเลียนแบบ ทั้งๆที่แต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ฉันอยากบอกว่าคุณสามารถที่จะนำประเทศตัวเองใช้วัฒนธรรมของกัมพูชาได้ คนกัมพูชาควรจะเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมกัมพูชาและวัฒนธรรมไทยบางคอมเมนต์บอกว่าฉันพยายามจะเข้าใจขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของไทยและวัฒนธรรมของกัมพูชาว่าแตกต่างกันมากแค่ไหน การเห็นแค่รูปภาพอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ฉันแยกออกจากกันได้เลย แต่ว่าตอนนี้ฉันเข้าไปเปิดดูก็สามารถรู้ได้ว่าชาวกัมพูชานั้นน่าจะมีการแต่งกายที่ไม่ได้เหมือนในปัจจุบัน หรือว่าชาวกัมพูชาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการแต่งกายไปแล้วก็ได้โดยมีคนมาตอบในคอมเมนต์นี้นะคะ ว่าวัฒนธรรมและชุดที่เป็นประเพณีดั้งเดิมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเด็ดขาด ชุดวัฒนธรรมที่เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นชุดที่เรียกว่าชุดไทย มีสบายสวมใส่แบบสวยงาม เป็นชุดดั้งเดิมของประเทศไทยที่มีกันมาตั้งนานแล้ว มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน และล่าสุดตอนนี้มีข่าวไปทั่วโลกว่าประเทศไทยได้ยื่นชุดไทยเป็นหนึ่งในรายการที่จะขึ้นมรดกโลกในปีถัดไปอีกแล้ว